นี่คือสรุปสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา ข้อมูลล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ คือเรื่องมันเริ่มจากแค่การปะทะกันเล็ก ๆ เองนะ เมื่อวันที่ 7 ธันวา แต่แป๊บเดียวมันลุกลามกลายเป็นสงครามใหญ่ที่กระทบหนักไปหมดเลยครับ ตั้งแต่ในสนามรบไปจนถึงปากท้องของประชาชน และเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ประเด็นแรกเลย การสู้รบตอนนี้รุนแรงขึ้นมากครับ การปะทะขยายวงไปหลายจังหวัดชายแดนเลย ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาใช้อาวุธหนักอย่างจรวด BM-21 ถล่มเข้ามาในฝั่งไทย ซึ่งบางลูกตกใกล้บ้านคนเลยนะครับ ทั้งนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ก็ไฟเขียวให้กองทัพตอบโต้เต็มที่ ทำให้เครื่องบิน F-16 ของเราต้องเข้าโจมตีทางอากาศ ทำลายคลังอาวุธในฝั่งกัมพูชาไป แน่นอนว่าทำให้ทั้งสองฝ่ายมีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่ 2 ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบนะ แต่มันลามมาถึงชาวบ้านและเศรษฐกิจด้วย ประชาชนหลายแสนคนต้องอพยพ โรงเรียนเกือบ 1,000 แห่งต้องสั่งปิด การค้าชายแดนที่เคยทำเงินมหาศาล ตอนนี้แทบจะเป็นศูนย์ เสียหายไปแล้วกว่า 60,000 ล้านบาท แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือ แรงงานชาวกัมพูชากว่า 300,000 คนก็กำลังกลับประเทศ ทำให้ภาคเกษตรกับก่อสร้างของเราขาดคนอย่างหนักเลยครับ และสุดท้าย เรื่องการทูตตอนนี้ก็ตึงเครียดสุดๆ ครับ ทั้งสองฝ่ายต่างโทษกันไปมาว่าเป็นคนเริ่มก่อน ผู้นำกัมพูชาก็ประกาศว่าจะตอบโต้ให้หนักขึ้นไปอีก ขณะที่ท่าทีของรัฐบาลไทยก็ชัดเจนว่าคงไม่มีการเจรจาแล้ว แม้นานาชาติอย่างสหรัฐกับมาเลเซียจะออกมาขอให้หยุดยิง แต่สื่อต่างชาติก็พาดหัวไปแล้วว่า ไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศใส่กัมพูชา โดยสรุปนะครับ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งตามชายแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นวิกฤตเต็มรูปแบบ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ